อ่ะอย่างก่อนหน้านี้อาจารย์บอกว่าเอ่อปัจจุบันเราจะพบเรื่องของการหลอกลงทุนเนี่ยมูลค่าความเสียหายเยอะที่สุดใช่ไหมฮะหรือว่าอย่างที่เราเห็นกันตามหน้าข่าวทุกวันนี้ก็จะเห็นเรื่องเหล่าบอสบริษัทนู้นบริษัทนี้ต่างๆนะครับอาจารย์มองว่าไอ้
อืม ครับครับ อืม อืม ครับผม
เอ่อที่ประเทศไทยมีปัญหาเรื่องนี้เยอะเนี่ยอาจารย์มันมันเป็นด้วยปัจจัยอะไรครับ
อืม ครับถ้าเป็นช่วงโควิดเนี่ยอ่ะเราดูจากช่วงที่มันเปลี่ยนนะสำคัญช่วงโควิดแน่นอนครับออกไปทำมาหากินไม่ได้ครับ
อืม ครับ อืม
แต่อันนี้พูดถึงข้อดีก็หมายความว่าจริงๆเราอาจจะมองได้ว่าคนไทยอ่ะรักการทำมาหากินนะ
ครับอืม
ดิ้นรนตลอดเวลามีช่องทางไหนที่จะให้เงินมันงอกเงยอ่ะก็ทำดีกว่าอยู่เฉยๆอันนี้แน่นอน
อืม ครับ
เพราะไม่งั้นไม่กระโดดลงไปเสี่ยงสองเสี่ยงนี่ไงคนไทยอาจจะชอบเสี่ยงระหว่างเสี่ยงกับรักษาความมั่นคงปลอดภัยไม่โดนหลอกเราอาจจะบอกว่าเออเสี่ยงดูหน่อย
อ่า
ถ้าเสียหายก็อาจจะตัดไปถือว่าเป็นเขาเรียกอะไรเสียค่าโง่แต่ได้ความรู้หรือไม่โดนหลอกอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า ครับอืม
เออไอไออันเนี้ยที่มันมีอยู่ข้างในแต่ถ้าถ้ามองตามทฤษฎีอาชญาวิทยาเนี่ยอันเนี้ยพูดแค่ฝั่งเหยื่อนะฮะ
อืม
แต่ทีนี้ถ้ามองเนี่ยอาจจะเป็นว่าเฮ้ย อีกขาหนึ่งคือ องค์กรอาชญากรรมน่ะทำไมมันเกิดขึ้นได้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อ่ามันก็ต้องไปมองว่ารัฐเราอ่ะเอ่อปกป้องเหยื่อยังไงหรือป้องกันและปราบปรามอ่าองค์กรอาชญาอาชญากรรมอย่างไรมันถึงเกิดเรื่องนี้
อืม
ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะฮะหมายความว่ามันเราได้ยินเรื่องแชร์แม่ชะม้อยเอ่ยขายตรงเอ่ยปั่นหุ้นเอ่ยโน่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยทำไมเรื่องที่เป็นอาชญากรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยมันยังเกิดซ้ำๆได้ในรัฐเนี่ยอันนี้ก็เลยมันก็เลยย้อนกลับไปว่าเอ๊ะรัฐไทยมีแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหาเอ่อได้ผลแล้วหรือยังเงี้ยนะครับอันนี้มันน่าจะเป็นการตอบตอบกันอยู่นะครับว่า
อืม อืม อืม
มันน่าจะสัมพันธ์
ครับครับอ่าอันนี้คือประเด็นเรื่องของการหลอกลงทุนในแชร์ลูกโซ่ต่างๆนะครับที่อาจารย์พอเราไปมองแบบมองกว้างกว่านั้นก็คือมองในภาพรวมนะอาจารย์มองว่าอ่าอย่างจริงๆก่อนหน้านี้อาจารย์ก็พูดอยู่ประโยคนึงนะครับว่าเวลาเราถามอาชญากรเนี่ยนะครับว่าเอ๊ะทำไมถึงมาหลอกในประเทศไทยแล้วอาชญากรบอกว่าเพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่เหมาะกับการตกเป็นเหยื่ออะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ครับ ครับ ฮะ อืม เออเออ ครับ อ่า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 
อ่าเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่ามันมีปัจจัยอะไรที่ทำให้แบบปัญหาเนี่ยเอ่อมันแพร่ระบาดในไทยหรืออะไรที่ทำให้คนไทยโดนหลอกง่ายขนาดนั้นบ้างอืม
ครับ อ่าถ้ามองให้ลึกกว่านั้นผมมองงี้เออลองไปดูตัวเลขในเชิงอันนี้เออหลอกด้วยพล็อตอะไรเรื่องแบบไหนที่หลอกคนไทยได้ปรากฏว่าพอเข้าไปดูอ่ะเออมันจะมีรัก
ครับ อ่า
โกรธโลภหลงผมขอแถมกลัวเข้าไปจริงๆเขาบอกหลงกับกลัวก็ใกล้เคียงกันไอ้กลัวเนี่ยทำไมคนไทยเวลามีคนมาบอกว่าเฮ้ยบัญชีคุณมีปัญหาคุณทำผิดอาญาคุณมีคดีแล้วทำไมคนไทยลนลานแล้วโดนหลอกได้แสดงว่าจริงๆคนไทยเป็นคนประเภทที่อยู่กับรัฐแล้วหวาดกลัวหรือเปล่า
อืม ครับ อืม อ๋อ
อาชญากรมันรู้ขู่ไปสิเดี๋ยวมันก็กลัวเดี๋ยวมันก็
อืม
โอนเงินให้หรือว่าโดนหลอกได้เพราะนั้นเนี่ยเฮ้ยเราอาจจะต้องปรับวิธีคิดการอยู่กันระหว่างประชาชนกับรัฐไหมว่าอยู่ใน สมดุลที่มันใกล้เคียงกันมากขึ้นเวลารัฐใช้อำนาจประชาชนสามารถตั้งคำถามหรือโต้แย้งได้
อ๋อครับ
ไม่โดนขู่ได้ง่ายๆอันนี้ผมมองอันนี้นะน่าจะเป็นประเด็น ประเด็นถัดมาคือเชื่อมกับเมื่อกี้ครับถามว่า ประเด็นที่สองคือเราจะพูดว่าความโลภใช่ไหมแต่จริงๆมันก็คือทำไมเสี่ยง ทำไมคนไทยเสี่ยงผมก็อาจจะมองว่าเขามองว่ามันมีช่องทางทำมาหากินหรือทำให้เงินมันงอกเงยไม่เยอะถ้าผมพูดเนี่ยอย่างเช่นพวกเราเล่น
อืม
ซื้อกองทุนอะไรเงี้ยก็ไม่รู้นะฮะ
อ่าครับ
ว่ามันงอกเงยกันปีละกี่เปอร์เซ็นต์
อ่า
แต่พอมันมีคนหยิบยื่นอะไรมาบางอย่างว่าเฮ้ยมันมีผลตอบแทนอย่างนี้เขาก็ไม่ได้กระโดดไปทันทีนะฮะถ้าไปดูในรายละเอียดมันแบบได้เงินมาก่อนด้วย
อืม
เฮ้ยมันจับต้องได้ ไอ้ที่บอกว่าโอ้ทำไมโดนหลอกง่ายๆบางทีเขาอาจจะบอกว่ามันไม่ได้โดนหลอกนะมันได้เงินก่อนได้มากได้น้อยเราก็ไม่รู้นะครับต้องไปดูรายกรณีอันนี้มันแสดงให้เห็นว่าที่เราเอ่อมาเสี่ยงกันเนี่ยหนึ่งช่องทางทำมาหากินทั่วไปมันอาจจะไม่เยอะมีช่องทางน้อยสองพอเข้ามาตรงเนี้ยมันไม่มีการควบคุมไอ้คนที่หยิบยื่นข้อเสนอมาเนี่ยคนก็เลยกระโดดไปงับกันเยอะอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ผมมองว่ามันน่าจะเป็นส่วนที่มันเกี่ยวพันกัน
ครับ ถ้าอาจารย์เรามองวันนี้แล้วมองย้อนไปเนี่ยอาจารย์มองเห็นการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างของ
ครับ
โรแมนซ์สแกม ครับ
ครับผมมองว่าเรื่องนี้จุดตัดสำคัญจริงๆอยู่ที่ตอนช่วงโควิดเลย
อืม อืม ครับ
อ่าพอช่วงโควิดเราออกไปใช้ชีวิตกันข้างนอกไม่ได้มาใช้ชีวิตอยู่ในบ้านแล้วสื่อสารติดต่อกันในโลกออนไลน์เนี่ย
อืม ครับ
ตัวเลขทุกประเทศร่วมกันคือการฉ้อโกงหรือหลอกลวงออนไลน์เนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นไปเลย แล้วทำให้ลักษณะเอ่อของคดีต่างๆเนี่ยมันเปลี่ยนโฉมหน้าไประดับหนึ่งหมายความว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยคนที่จะโดนหลอกในโลกออนไลน์เนี่ยมันจะต้องโดนแก๊งอะไรพิเศษบางอย่างที่มีความรู้เฉพาะเกี่ยวกับเรื่องนี้
อืม
แล้วเขาหลอกมาแล้วทั่วโลกจนไหลมาถึงประเทศไทยประเทศไทยถึงเป็นประเทศปลายทางหรืออีกประเทศหนึ่งที่โดนหลอกแต่ตอนนี้ไม่ใช่เลยมันเหมือนว่าหลังจากโควิดเนี่ยแล้วมีการหลอกโน่นนี่นั่นเนี่ยเขาเริ่มเห็นแล้วว่าประเทศไทยเนี่ยอาจจะเหมาะกับการตกเป็นเหยื่อข่าวก็ออกเยอะนะครับอาชญากรพูดเองว่าหลอกประเทศไหนไม่หลอกง่ายเท่าคนไทยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืม ครับอืม
เออทำไมมันเป็นอย่างนั้นอันเนี้ยมันเหมือนเขาเจอละแต่ที่ผมเห็นความต่างคือว่าก่อนโควิดเนี่ยไอ้แก๊งหรือองค์กรอาชญากรรมที่หลอกเนี่ยมันจะเป็นระดับโลกถ้าพูดเนี่ยเขาจะรู้กันทั้งโลกเลยนะครับเขาเรียกว่า Nigerian fraud อะไรเงี้ยมันจะเป็นเอ่อไม่ใช่แค่คนไนจีเรียนหมายความว่าเป็นความรู้โน้ตฮาวแบบที่แก๊งในแอฟริกาเนี่ยใช้นะครับแล้วทีนี้ตอนนั้นมาทำเนี่ยก็จะเห็นว่าอ๋อเขามาอยู่ตามชายแดนเอ่อทางใต้
อืม อืม อ่าครับ
นะครับซึ่งสอดคล้องกับลักษณะทางวัฒนธรรมของอาชญากรนะครับเวลาหลอกปุ๊บเงินก็ไหลผ่านตรงนั้นมาอยู่รวมกันตรงนั้นอันนั้นก่อนโควิด แต่พอหลังโควิดเนี่ยนะครับจะเห็นเลยข่าวที่คึกโครมเนี่ยไอการหลอกแบบนี้มันยังมีอยู่แต่มันน้อยลงแต่กลายเป็นว่าการหลอกแบบอื่นๆมันโผล่ขึ้นมา
ครับ อืม
โดยเฉพาะที่เราใกล้ตัวกันมากไอ้ที่เราเรียกว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์แต่ไอการหลอกทางโทรศัพท์เนี่ยแต่จริงๆเนี่ยไอการหลอกเนี่ยมันมีผสมผสาน มันมีโทรศัพท์ด้วย เอส เอ็ม เอส ด้วยแชทส่งข้อความด้วยตั้ง
อืม
status หลอกให้คนมากดนั่นนี่โน่นแล้วก็ค่อยๆมาส่งอีเมลหาหรือโทรหาเป็นรายบุคคลอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยมันจะมีลักษณะผสมผสานมากขึ้นแล้วเกิดเป็นวงกว้างขึ้นเมื่อก่อนมันจะแบบคนจำนวนน้อยอ่ะที่โดนเอ่อคนใช้คำว่าคนที่ไปพื้นที่ที่เสี่ยงจริงๆอ่ะโดนเช่นจะไปซื้อของออนไลน์ก็เลยโดนหลอกอะไรเงี้ยจะไปดูเกี่ยวกับเรื่องลงทุนก็โดนหลอกลงทุนคนไปหาคู่หรือเหงาแสดงตัวเองว่าเหงาแล้วอาชญากรมาเห็นถึงจะมาหลอกรักอะไรเงี้ยแต่วันนี้หลังโควิดเราจะเห็นเลย ใครก็โดน
อ่า
เราไม่ได้ทำตัวเสี่ยงมากนักไม่ได้เป็นกลุ่มเฉพาะมากนักก็โดนอย่างกว้างขวางอันนี้คือความต่างที่ชัดเจน
ครับ ครับคือเรียกว่ารูปแบบมันเห็นหลากหลายขึ้นนะครับ
ครับ ฮะ
อย่างตอนแรกอาจารย์บอกว่าถ้าย้อนไปตอนที่อาจารย์ทำวิจัยเนี่ยนะครับในตอนนั้นเนี่ยอาจารย์บอกว่าพอรวมยอดปุ๊บเนี่ยปรากฏว่า
ครับ อืม
โรแมนซ์สแกม โอเคความเสียหายเยอะสุด
ครับ
อาจารย์แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามาดูตอนนี้อาจารย์
อืม
มันมีอะไรที่มันแซง โรแมนซ์สแกม ไปแล้วไหมหรืออะไรที่เป็นที่หนึ่งอยู่ครับตอนนี้
ครับ ครับครับถ้าตอนนี้ที่มาแรงเลยนะครับก็คือการหลอกให้ลงทุนอันนี้แซงมาเลยในแง่จำนวนเงินทั้งหมดนะฮะทั้งหมดจะเยอะลองเอ่อแล้วถ้าเป็นจำนวนคดีถ้าเป็นจำนวนคดีจะเป็นหลอกซื้อของออนไลน์อ่าถ้าอันนี้จำนวนมันจะเยอะนะครับส่วนไอการหลอกแบบโรแมนซ์สแกมเนี่ย
อืม ครับ อืม อ๋อครับ
มันไม่ได้น้อยลงไปในแง่ของจำนวนคดี
ครับ
นะครับพอคดีมาถึงเนี่ยพอไปเช็คดูเออมีคนกล้าแจ้งความมากขึ้นหรือคดีเยอะขึ้นก็ไม่รู้นะฮะแต่ตัวเลขมันก็เยอะมากขึ้นแล้วก็ความเสียหายก็ยังเห็นว่าเออยังก็ยังเยอะนะครับหลักพันล้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ก็ยังเยอะอยู่นะครับแต่ทีนี้ไอ้ที่ผมไม่เห็นคือการเชื่อมโยงว่าไอ้ที่บอกว่าหลอกให้ไปลงทุนเยอะเนี่ย
อืมครับ อืม ครับ
มันอยู่ดีๆโดนหลอกให้ไปลงทุนเลยหรือจริงๆคุยกันแบบ
อ๋อ
หลอกให้รักหลอกให้เชื่อใจหลอกให้
อ่าอ่า
ผูกพันก่อนแล้วถึงจะชักชวนไปลงทุน
ครับ อืม
แบบนี้หรือเปล่าถ้าเป็นแบบนี้ก็หมายความจริงๆมันก็ยังตั้งต้นเป็นอะไรโรแมนซ์สแกมหรือลวงรักอะไรอย่างเงี้ยอ๋อฮะฮะ
อ๋อครับครับคือมันก็ overlap กันบางทีมันอาจจะแยกกันไม่ได้ชัดเจนว่าอย่างนั้น
ใช่ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
นะครับ